กลับมาเว็บไซต์ Seesaw ในครั้งนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างงานมอบหมายจากห้องสมุดให้กับนักเรียนนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรจะง่ายแค่ไหน ไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ Seesaw episode ที่ สิบสอง กลับมาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ หลังจากที่เราแวะข้างทางนะครับ ไปพบเจอกับการสร้างนะครับข้อสอบใน Google Form แล้วให้มีการ Random หรือมีการสลับคำถามคำตอบนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างรูปภาพแบบมีปฏิสัมพันธ์ง่ายๆ เพียงไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ โดยใช้เว็บไซต์ BlueCap ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้ก็แนะนำให้กลับไปเรียนรู้กันนะครับ ในวันนี้ครับเรากลับมาที่เว็บไซต์ Seesaw นะครับ เพื่อมาเดินทางต่อกันให้จบใน episode ที่ สิบสอง คลิปนี้จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการมอบหมายงานจากห้องสมุดให้กับนักเรียนนะครับ จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันต่อเลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการมอบหมายงานเนี่ยมีสองแบบนะ แต่ในแบบที่หนึ่งนะครับ เราจะมอบหมายงานโดยเลือกจากห้องสมุด ในแบบที่สองเราจะออกแบบงานมอบหมายเองกำหนดงานมอบหมายเองเป็นข้อๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับ วิธีการในการมอบหมายงานทั้งสองแบบต้องกดไปที่แท็บเมนู Activity นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย ที่รูปหลอดไฟตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกท่านจะเห็นคำว่า Browse Activity Library Browse Activity Library นะครับ ให้กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากที่กดแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะมี สาม แท็บขึ้นมานะครับ ก็คือ Community Seesaw Lesson New My Library นะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วนะ จากที่ผมเข้ามาเห็นนะครับ บทเรียนจากห้องสมุดเนี่ย จะเป็นบทเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษซะเป็นส่วนใหญ่ แต่คุณครูก็สามารถที่จะเลือกไปใช้ได้อย่างเรื่องง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกของป หนึ่ง นะ แล้วก็ลองเลือกเกี่ยวกับเรื่องของ coding นะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่ามีอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ค่อนข้างจะน้อย ผมขออนุญาตเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น Math นะครับ เป็นคณิตศาสตร์ป หนึ่ง นะครับ เป็นคณิตศาสตร์ป หนึ่ง โอเค ขออนุญาตเลื่อนดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีบทเรียนประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมจะลองเกี่ยวกับการฝึกเขียนตัวเลขนะครับ number writing practice number writing practice นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราสนใจบทเรียนนั้นๆ โอเคนะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งนะครับก็จะขึ้นหัวข้อนะครับว่าคือเรื่องอะไรนะครับ Number Writing Practice หลังจากนั้นจะมีคำอธิบายอย่างชัดเจนเป็นข้อๆว่าการทำของนักเรียนเนี่ยต้องทำยังไง ทำเสร็จแล้วต้องกดที่ปุ่มไหนนะครับ ทีนี้นะครับเราจะ กดไปที่ปุ่ม Assign เลยนะครับ เพื่อทำการมอบหมายงานนี้กดเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกห้องเรียนนะครับทำการเลือกห้องเรียนได้เลย ทำการคลิกนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกห้องเรียนเป็น ที ดี เอส Class นะครับ แล้วก็กด Assign to one class นะครับ กดเลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับขั้นตอนมาบอกว่านักเรียนต้องเข้ายังไง step ที่หนึ่งนักเรียนต้องเข้าระบบ step ที่สองนะครับ ให้นักเรียนกดไปที่แท็บ Activity แล้วก็เริ่มทำได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับในฝั่งของคุณครูก็จะกดไปที่ View Activity in ที ดี เอส Class นะครับ ก็คือการไปดูงาน หรือดูกิจกรรมที่นักเรียนจะส่งมานะครับ กดเลย อ่า อันนี้จะเป็นฝั่งของคุณครูนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมจำลองตัวเองเป็นนักเรียนคนเดิมนะครับ ที่ชื่อว่ากาก้า ก็เข้าระบบมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าระบบนะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะมี รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการเข้าระบบ เกี่ยวกับการใช้งานต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจแล้วก็ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ หลังจากที่คุณครูมอบหมายงานเสร็จแล้ว Seesaw เนี่ยมีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือระบบเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนหรือ notification นะครับ อยู่สองจุดด้วยกัน จุดที่หนึ่งคือมุมบนซ้ายตรงนี้ จะเห็นว่ามีสีแดงแล้วเป็นเลขหนึ่งนะครับ จุดที่สองคือในส่วนของ activity นะครับ ก็จะมีสีแดงแล้วเป็นเลขหนึ่ง ในกรณีที่มีหนึ่งงานมอบหมายใหม่ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะเป็นเลขปรากฏขึ้นแบบนี้ ถ้ามีสองงานก็จะเป็นสีแดงและเป็นเลขสอง ถ้ามีสามงานจะมีสีแดงแล้วก็เป็นเลขสามนะครับ ในแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนก็จะกดไปที่แท็บ Activity ครับ เมื่อนักเรียนกดแล้วนะครับ ก็จะเจอกับงานมอบหมายของครูนะครับ ในแต่ละอัน พอดีเมื่อกี้เรามอบหมายมาหนึ่งงานก็จะเห็นหนึ่งอันแบบนี้นะครับ คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีหัวข้อ หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนบอกว่านักเรียนต้องทำอะไรบ้างและทำอย่างไรหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนกดแตะนะครับที่ add response นะครับ ก็คือปุ่มสีเขียวตรงนี้อันใหญ่ๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือการแตะไปที่รูปดินสอนะครับ ข้อที่สามคือการวาดนะครับ หรือว่าเขียนลงไปในหมายเลขตามเส้นปะ ให้ใกล้เคียงหรือว่าถูกต้องมากที่สุดนะครับ และข้อที่สี่เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดแตะไปที่ เครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการส่งคำตอบนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทดลอง ทำงานนี้กันนะครับ กดเลย add response นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็กดไปที่ดินสอนะครับแล้วทำการ เขียนนะครับอ่าโอเคมันอาจจะเล็กเกินไปนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนสีนะ นะครับเป็นสีแดงดีกว่านะครับอ่าสีประมาณนี้ นะครับแล้วลองเลือกเป็นปากกานี้ดูว่าจะตัวหนาขึ้นหรือเปล่านะครับโอเค นะครับอ่าอันนี้เป็นสีฟ้าเลยขอเลือกใหม่นะครับ มันสามารถเลือกหัวได้นะครับในลักษณะแบบนี้อันนี้แต่ถ้าเกิดเป็นดินสอเนี่ยจะเลือกหัวไม่ได้ นะครับอันนี้กดค้างไว้ก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับ โอเคลองอู้เบลเลอร์เลยนะครับอันนี้ดีกว่า นะครับ ลองเปลี่ยนสีซิเปลี่ยนสีเป็นสีนี้โอเค โอเคนะครับเลขสองอ่าโอเคลองเขียนดูนะครับผม
A few moments later.
โอเคประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในข้อที่สี่จากคำอธิบายที่บอกไว้ก็คือกดไปที่เครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งกดเลย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็ จะเป็นสิ่งที่ นักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนที่ชื่อกาก้า โอเคครับเวลาที่คุณครูจะตรวจงานนะครับง่ายๆเลยสามารถทำได้สองวิธีคือการกดเข้าไปที่แถบสีเทาตรงนี้นะครับที่ปุ่ม Add Response เนี่ยเราจะไม่กดเราจะกดที่ตัวหนังสือที่เขียนว่า Response Waiting for Approval นะครับในลักษณะแบบนี้กดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอนะครับด้านล่างจะเจอผลงานของนักเรียนก็กดเข้าไปนะครับในที่นี้นะครับมีนักเรียนทำเข้ามาหนึ่งคนก็คือกาก้ากดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเจอในลักษณะแบบนี้เวลาที่คุณครูตรวจงานนักเรียนเนี่ยคุณครูสามารถกดถูกใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดคอมเมนต์ได้เลยอย่างเช่นผมจะพิมพ์ว่า ตรวจแล้วครับ ยอดเยี่ยมมากเลย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถามว่า Seesaw มีระบบให้คะแนนไหมนะครับมีระบบให้คะแนนไหมอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า Seesaw เนี่ยจะไม่เหมือนกันกับ Google Classroom แต่ Seesaw เนี่ยจะมีคุณลักษณะเด่นในการเก็บผลงานของนักเรียนที่หลากหลายนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะมีการให้คะแนนถามว่าเราสามารถพิมพ์คะแนนลงไปได้เลยไหมคำตอบคือได้ครับเราสามารถพิมพ์คะแนนลงไปได้เลยถ้าเกิดคุณครูบอกว่างานนี้มีสิบคะแนนแล้วนักเรียนส่งเข้ามาครูเห็นว่านักเรียนทำได้เท่านั้นเท่านี้ก็ลงคะแนนไปในช่องของการคอมเมนต์ได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับอลองกดโพสต์ดูนะครับปึ๊บ อ่าโอเคนะครับทีนี้นะครับเมื่อคุณครูตรวจแล้วผมขออนุญาตย้อนกลับมานะครับที่ ฝั่งของนักเรียนอีกสักนิดนึงนะครับ อ่าฝั่งของนักเรียนก็จะเห็นว่านะครับจากเดิมนะครับในส่วนของ activity เนี่ย ครั้งแรกที่เรายังไม่ทำงานนะครับจะเห็นว่ามีเลขหนึ่งอยู่แต่จากหลังแต่หลังจากที่นักเรียนทำแล้วนะครับ แจ้งเตือนนะครับหรือว่าหมายเลขเนี่ยจะหายไปนะครับเห็นไหมครับเราจะขึ้นคำว่าดันตรงนี้ นะครับขึ้นคำว่าดันลองกดเข้าไปดูก็คือการที่นักเรียนทำเสร็จสิ้นแล้ว นะครับ คืองานที่นักเรียนทำเสร็จสิ้นแล้วก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปดูงานอ่ะโอเคครับ กดเข้าไปดูในลักษณะแบบนี้ กดนะครับ แล้วนักเรียนยังสามารถดูงานของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งค่าเห็นไหมครับ อ่าลองกดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยคุณครูกดถูกใจให้ฉันนะ คุณครูตรวจให้ฉันแล้วนะนะครับ ตรวจแล้วครับยอดเยี่ยมมากนะครับ คุณครูก็จะสามารถให้ feedback ให้คำแนะนำนะครับ ให้คำชื่นชมเป็นรายบุคคลได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณครูนะครับ ไม่อยากให้นักเรียนเห็นผลงานของกันและกัน ก็แค่กลับไปตั้งค่านะครับ ให้เรียบร้อยเท่านั้นเองครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมอบหมายงานใน Library หรือว่าห้องสมุดนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของนักเรียนการตรวจงาน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างงานมอบหมายเองกำหนดงานมอบหมายเองง่าย ๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกๆปุ่มนะครับใน YouTube ของ Teachdent Share ไม่ว่าจะเป็นปุ่มถูกใจ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe นะครับ กดกระดิ่งทุกๆอันมีคุณค่า และมีความหมายสำหรับ Teachdent Share มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดในทุกๆปุ่มด้วยนะครับ โดยเฉพาะปุ่ม Subscribe ใครที่ดูคลิปของ
Okay.
Teachdent Share แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินกันต่อในเว็บไซต์ Seesaw ให้จบ แล้วเราจะไปพบเจอสื่อการสอนใหม่ๆ ที่ออกแบบไปแล้ว บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง หลังจากจบ Seesaw แล้ว มีเกม มีสื่อการสอนสนุกๆ รออยู่ มาชมไปพร้อมกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ